สวัสดีครับ ช่วงบ่ายๆนะครับสำหรับน้องๆผู้เข้าประกวด Miss Grand Thailand 2024 นะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่รับชมในตอนนี้ผ่านทาง Facebook Miss Grand Thailand ครับต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่กิจกรรมของเราในช่วงบ่ายนะครับซึ่งในช่วงนี้กับอีกหนึ่ง Grand Sponsor ของเราครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ Medis Hospital and Medical Institute ครับ โอ้โห วันนี้เราอย่างที่บอกครับ เราจะมาดูแลในเรื่องของความงามจากภายในสู่ภายนอก ภายนอกว่าสวยแล้ว ภายในของเราก็ต้องดีด้วยนะครับ และในตอนนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมต่างๆกันนั้นนะครับ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะผู้บริหารจากทาง Medis Hospital ด้วยครับ เอาละครับ และก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักสำหรับโรงพยาบาลของเรากันก่อนดีกว่า ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบูมครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ สวัสดีคุณนวัฒน์นะครับ แล้วก็บอส พี่แชมป์นะครับ แล้วก็สาวๆ ผู้เข้าประกวด Miss Grand 2024 ทุกท่านนะครับ ผมบูมนะครับ จาก The Medice Hospital and Medical Institute นะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักของ Miss Grand 2024 ครั้งนี้นะครับผม ในฐานะสปอนเซอร์นะครับ พวกเราThe Medice Hospital นะครับ พร้อมที่จะ support น้องๆทุกท่านนะครับผมในด้านของความสวยความงามนะครับ ใคร มีปัญหาตรงไหน อยากเสริมเติมแต่งตรงไหนก็สามารถแจ้งทีมแพทย์ของเราได้นะครับ แจ้งหมออุ้มก็ได้นะครับคลินิกของเรานะครับ เปิดมา 15 ปีแล้วอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะ นะครับผม ส่วนโรงพยาบาลของเราจะอยู่ที่ถนนรัชโยธินนะครับกำลังสร้างอยู่ครับ จะแล้วเสร็จภายใน 2-3 เดือนนี้นะครับ เดี๋ยวรูปจะขึ้นนะครับผมสักครู่นะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกท่านนะครับผมขอให้ทุกคนตั้งใจในการเดินตามความฝันของตัวเองนะครับในเส้นทางของการเป็นนางงามนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับ นะครับ
ขอบคุณคุณบูมด้วยนะครับ เรียกได้ว่านะครับนอกจากที่เราจะไป visit มาที่ Medis Clinic กันแล้วนะครับสำหรับในอนาคตอันใกล้อีกไม่กี่เดือนที่จะถึงนี้นะครับสำหรับ Medis Hospital ของเราก็ใกล้จะเปิดตัวกันแล้ว และต่อไปครับเรามาพบกับอีกหนึ่งผู้บริหารของเรากันดีกว่าครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมออุ้มครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆอ่ะขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย วู้ อ่ะเก็บคะแนนอ่ะเก็บคะแนน เก็บคะแนน โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะเราก็เจอกันหลายรอบแล้วเนาะ ก็วันนี้นะคะ พาทีมผู้บริหารมา แล้วก็เอาโปรเจกต์มาให้น้องๆดูก่อนว่าอีก 2-3 เดือนเนาะ เราจะได้เจอกันที่ Medis Hospital นะคะ เอาเป็นแบบว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เริ่มเลยดีกว่า ก่อนอื่นขออัดฉีดน้องๆก่อนนิดนึงนะคะ
ว้าว
วันนั้นเราเจอกันใช่ไหมพี่แชมป์
ครับผม
เราบอกทุกคนแล้วว่า ให้ทุกคนทำคลิปนะคะ แล้วก็PR นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการบริการที่ The Medice Clinic นะ วันนี้เนี่ยพี่แบบว่าดูมันตาตั้งเลยพี่แชมป์ทั้งหมดนะคะ
ครับผม
ส่งมา 66 จังหวัด
โอ
ส่ง้มา 66 จังหวัดนะคะ วันนี้นะคะเราคัดเลือกแล้วนะคะ ขอเงินอัดฉีดหน่อยค่ะ ขอเงินอัดฉีดหน่อยค่ะ
เรียกได้ว่าคุณหมอครับ มาถึงยังไม่ทันไรเลย คุณหมอแจกก่อนเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
โอ้โห
กี่ใบนะคะ กี่ใบนะคะ
อันนี้นับไม่ถูกเลยกี่ใบครับ
นับไม่ถูกเลย สำหรับรางวัลแรกนะคะสำหรับรางวัล อันนี้ให้รางวัลความครีเอทีฟแล้วก็ความตั้งใจพี่แชมป์ที่น้องๆตั้งใจที่จะโปรโมทให้กับโรงพยาบาลของเรานะคะ ขอเป็นรางวัลที่ 3 ก่อน มูลค่า 20,000 บาทค่ะพี่แชมป์
ว้าว 20,000 บาท จะเป็นของ
เป็นของใคร
จังหวัดไหน
ไหน
จังหวัดไหน
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
อ่ะขึ้นหน่อย
ไม่
และสำหรับที่ 3 ของเราได้รับเงินรางวัล 20,000 บาทได้แก่มิสแกรนด์
20,000 บาทนะคะ มิสแกรนด์
มิสแกรนด์อะไรครับ
มิสแกรนด์
มีขึ้นจอนิดนึงละหลายคนอาจจะเห็นบ้าง
ไม่ใช่อันนี้นะ มิสแกรนด์อ่ะน้องพริ้งพราวพัทลุงค่ะ
พัทลุง ว้าว
อยากโชว์จังเลย อยากโชว์จังเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานได้โชว์
อันนี้เป็นตัวอย่าง
ของท่านอื่นๆอ่ะ
ของท่านอื่น ๆนะคะ อ่ะน้องพิงพาวน้องพิงพาว
ครับผมเชิญน้องพริ้งพราวเลยนะครับ พัทลุง พริ้งพราวนอนหรือยังลูก ขอสัก 200 200ได้ไหม
อ่ะ
พี่หิวข้าวเหลือเกินอ่ะไหนขอดูนิดนึงเป็นยังไงบ้าง
อันนี้นะ อ่ะขอดูของพิงพราวหน่อย มีเสียงไหมคะ มีเสียงไหมคะ
มีความวิ่งมา นี
เพิ่มเสียงนิดนึง
่ เรียกได้ว่าโปรโมทครบนะว่า
ใช่
ตั้งแต่แบบทางเข้ามาเป็นยังไงเห็น่สำหรับเป็นป้ายคลินิกนี่ผลิตภัณฑ์ product
ใช ใช่มีเสียงบรรยายหมด
ว้าว
อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้มอบรางวัลก่อน ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขอหักภาษีได้ไหม 50%
อันนี้นะคะ
อ๋อมีมาปรึกษาคุณหมอด้วย
มีปรึกษาคุณหมอด้วย ใช่ แบบว่าเล็งเห็นถึงความตั้งใจของน้อง ก็เลยประทับใจมากๆ จริง ๆ ทุกคนทำแบบดีมากๆ อันนี้แบบหนักใจมากในการเลือกมาแบบ3คนนี้นะคะ
ครับผม
ใช่ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ แสดงความยินดีกับพิงพราวด้วยมิสแกรนด์พัทลุง ต่อไป โอ้โหที่ 3 ยังได้ 20,000 ที่ 2 แล้วครับคุณหมอ
ต่อไปที่สองค่ะพี่แชมป์หนักใจเหมือนกัน อันนี้เป็นอีกแนวหนึ่งที่ความคิดสร้างสรรค์มาก ๆนะคะ อันนี้ขอยกให้ น้องโอลีฟนะคะมิส <laughs> น้องโอลีฟนะคะมิสแกรนด์นครพนม
โอ้ มาเลยโอลิฟ
โอลีฟนี่
กวาดเรียบตั้งแต่เช้าแล้วเมื่อกี้ก็ได้รางวัลไปคุณหมอ
<laughs>
โอ้โห
อะไรแล้วอย่าลืมแบ่งเพื่อนด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะ
เออ นี่ระหว่างนี้เราก็ดูคลิปน้องโอลิฟไปมีความแบบ
มีความแบบตุ๊กตานิดนึงครีเอทีฟขอบคุณนะคะ
creativity
ขอบคุณค่ะ
มีการแนะนำยันทีมงานเลยนะฮะ
มันไม่มีเสียงเนาะ
<laughs> อ่ะใครอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูได้ที่ TikTok Olive
ไปดูได้ในใช่ TikTok น้องโอลิฟนะคะขอบคุณค่ะ
มีความ creativity มาก ๆ เลยอ่ะต่อไปคุณหมอที่ 3 ที่ 2 แล้วที่ 1 ได้กี่บาทครับ
ที่หนึ่งว้ายแต่ละคนนี้คือแบบว่าต้องให้นิดนึง เพราะว่ามีความแบบครีเอทีฟแล้วก็มีความโปรโมทด้วย
ครับผม
แล้วก็ดึงจุดเด่นของตัวเองออกมาด้วยค่ะพี่แชมป์สำหรับนะคะ คนที่ได้ที่หนึ่งเป็นประทับใจทีมผู้บริหารของเรานะคะ ขอมอบรางวัล 50,000 บาทนะคะ
โอ้โห
50,000 บาทนี้นะคะ
พี่อยากทานชานมไข่มุก
เมื่อกี้แบบพี่แชมป์บอกว่าทำไมไม่บอกพี่แชมป์จะได้ทำบ้าง
จะทานผมด้วย
เพราะว่าพี่แชมป์จะได้ทำบ้างนะคะสำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งนะคะแตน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 ขอมอบให้นะคะยายวีนบอฟอนะคะ จากมิสแกรนด์ปทุมธานีค่ะ
ว้าว
เลี้ยงเพื่อนด้วยนะ
เลี้ยงเพื่อนด้วยนะจ๊ะ
อ่ะก็จะมีความแบบว่าแอบโชว์รูปนิดนึง before after อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า อันนี้เราก็ดูผลงานเพื่อน มีขึ้นช่องทางการติดต่อ
ใช่ ใช่ มีขึ้นช่องทางการติดต่อ
นี่นะ <laughs> ฉันเราสงสารทีมงานเหลือเกิน เธอก็ให้เขาทำอะไรก็ไม่รู้
หน้าแหลกกูนะ เพิ่งเคยได้ยินมาก่อน ใช่ก็มีความแบบนิดนึง โชว์รูปอะไรอย่างงี้
อ่า
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
แสดงความยินดีด้วย
แสดงความยินดี
อย่าลืมชานมนะ
<laughs> อันนี้เป็นแบบตัวอย่างกิจกรรมเพื่อที่จะบอกกับน้องๆว่าจาก Medis Hospital ค่ะพี่แชมป์ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมเลยนะคะเอาขอดูตอนจบก่อน
ครับผม <laughs> อยากดูจนจบจะให้รู้ว่าต้องไป create แบบไหน
ยังมีอีกแบบหลากหลายกิจกรรมที่อยากจะแบบว่าเชิญชวนให้น้องๆแบบว่าร่วมกิจกรรมร่วมกันเนาะแล้วเราก็จะมีแบบว่าของรางวัลเป็นแบบสินน้ำใจขอบคุณที่น้องๆช่วยกันโปรโมทให้กับทางโรงพยาบาลและก็ทางคลินิกนะคะ
ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นหมออุ้มสายเปย์เปย์เท่านี้ยังไม่พอวันนี้ยังมีมาเปย์อีก
ใช่ ใช่ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ The Medis เหมือนกันนะคะ เป็นกลุ่มของอาหารเสริมค่ะที่น้องๆเห็นอยู่เนาะก็อาหารเสริมหลักๆของเรานะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ 4 ตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นหลังจากนี้อยากให้น้องๆฟัง
อืม
keyword ที่พี่จะให้น้องๆดีๆนะคะสำหรับตัวแรกนะคะคือตัว Medifis เนาะ Medifis เห็นไหมเอ่ย Medifis คือตัวนี้นะคะ Medifis เป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะ เป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักสูตรแพทย์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ปลอดภัย เป็นตัวที่พี่ทำมากินเองเนาะ ตัวพี่เองเคยน้ำหนัก 56 กิโลตัวหนามากนะคะ ตอนนี้น้ำหนักเหลือ 44 กิโลจากตัวนี้ภายในระยะเวลาเพียง 3 เดือนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกลุ่มของสารสกัดธรรมชาติทั้งหมด และเป็นกลุ่มของนวัตกรรมทางการแพทย์นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ปลอดภัย กินแล้วไม่
จะกินตอนนี้เลย
จะกินตอนนี้เลย กินแล้วนะคะ หยุดกินไม่โยโย่นะคะ กินแล้วนอนหลับได้ตามปกติ ไม่มีใจสั่น ไม่มีปากแห้งนะคะ สามารถกินได้ต่อเนื่องไม่เป็นอันตรายต่อตับต่อไตค่ะ ตัวนี้คือ Medifis นะคะ
อ่าผ่านไปตัวแรกต่อไปครับคุณหมอ
ตัวที่2ค่ะเป็นตัวกล่องสีขาวตัวอักษรสีชมพูนะคะ ตัวนี้คือฮันเซลิมนะคะ ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะคะที่เป็นเหมือนกับให้คุณค่าทางสารอาหารเทียบเท่ากับอาหารผิว 3 มื้อค่ะพี่แชมป์สำหรับใครที่แบบไม่ชอบกินผักไม่ชอบกินผลไม้นะคะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เน้นในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใส ใครที่มีปัญหากระฝ้าเนี่ยกินได้นะคะ หรือว่าคนที่แบบว่าอยากให้ผิวเรียบเนียน ผิวนุ่มขึ้นเนี่ยทานได้นะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ กินวันละ 2 แคปซูลเท่านั้นค่ะพี่แชมป์สามารถทำให้ผิวกระจ่างใสได้ตั้งแต่ขวดแรกนะคะที่ทานกัน
ครับผม
กินตอนไหนดีตัวนี้แนะนำกินตอนท้องว่างนะคะ กินตอนเช้าเอาละมีคนแรกแล้วพรีเซนเตอร์กินแล้ว1คน กิน
ไหนครับ
<laughs> แล้ว1คน
ไหนใคร หนูกินเลยเหรอ
กินก่อนเลย
ท้องหนูว่างหรือยัง กินได้เลย
กินได้เลยครับผมโอเค เสร็จแล้วนะคะ ตัวที่3นะคะ ตัวที่3กินคู่กับตัวฮันเซลิมได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวคอลลาเจนค่ะเมดิคอลล่านะคะ เป็นตัวคอลลาเจน ตัวนี้เป็นคอลลาเจนทางการแพทย์นะคะทุกคนคำว่าทางการแพทย์หมายถึงอะไรพี่ช้าหมายถึงว่ากินแล้วกรณีที่แบบเราไปทำหน้ามาทำเลเซอร์มาทำอะไรมาอย่างเงี้ยเรากินตัวนี้จะช่วย
ครับผม
boost ให้เห็นผลจากการทำหัตถการมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ข้อดีเลยเป็นคอลลาเจน3โมเลกุล
ครับ
มีไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์และคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถกินแล้วเนี่ยช่วยในเรื่องของผิว ผมเล็บกระดูกและข้อกินซื้อมากล่องเดียวกินได้ทั้งครอบครัว คนเป็นโรคประจำตัวสามารถกินได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำตาลนะคะ สามารถผสมน้ำเปล่าหรือว่าผสมอาหารก็ได้กินได้เลยนะคะ เป็นโมเลกุล encapsulate ไม่ถูกทำลายด้วยความร้อนนะคะ ตัวนี้คือ Medicola ค่ะ
ว้าว
ว้า
และตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Medi M Boost นะคะ เป็นตัว Muscle Boost ค่ะ ใครเป็นสายออกกำลังกายบ้างมีสายออกกำลังกายเนาะ ตัวนี้นะคะสามารถกิน 2 แคปซูลก่อนออกกำลังกาย 20 นาทีค่ะพี่แชมป์ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของช่วยในเรื่องของการเผาผลาญค่ะ สมมติว่าเรากินไปแล้วใช่ไหม แล้วไปออกกำลังกายจะช่วยทำให้เกิดการเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อด้วย ใครที่อยากเปลี่ยนไขมันในร่างกายเป็นกล้ามเนื้อตัวนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ รวมถึงคนที่แบบพักผ่อนน้อยนะคะทานอาหารไม่ค่อยแบบเหมือนถูกสุขลักษณะ
ครับผม
มี ได้วิตามินเกลือแร่ไม่เหมาะสมนะคะ ตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการเพิ่มการขึ้นใหม่ของเส้นผมลดการหลุดร่วงด้วย
เรียกได้ว่าครอบคลุมหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่พูดไปค่ะพี่แชมป์จึงเป็นที่มาของกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ครับผม ว้าว
ใครจำได้ไหมใครอัดเสียงไว้หรือเปล่านะคะสำหรับกิจกรรมแรกของวันนี้นะคะ ก็น้องๆจะถูกแบ่งเป็นกลุ่มใช่ไหมคะพี่แชมป์ก็คือ
อ่ะครับผม
กลุ่มที่
เราจะเรียงตามลำดับหมายเลขของน้องๆเลยนะครับ ก็จะมีกลุ่มแรกครับ MGT 01 จนถึง MGT 19อ่ะอยู่ไหนยกมือให้ดูหน่อย อยู่ทางด้านนี้แถวแรกคุณหมอครับ present เป็นอันไหนดี
โอเค เดี๋ยวเราตัวไหนดีคะพี่แชมป์พี่บุ๋มเลือกให้หน่อยไหนตัวไหนตัวแรก ตัวแรกนะคะ ให้ present ตัว Medifit ก่อนเลยค่ะ
หยิบ Medifit ขึ้นมา นี่เลย
ใช่ Medifit ก่อนเลยนะคะ กติกาคือน้องๆเนี่ยจะขึ้นไปนะคะ ไปบนเวทีที่มี prop ของเรา น้องๆจะต้องเลือก prop ให้เหมาะกับ Product ที่น้องๆได้รับโจทย์ไป
อ่า
น้องๆแต่ละคนเลือกต้องเลือก prop เองนะคิดก่อนนะคิดก่อนนะ เลือก prop เองนะคะ แต่ละคนจะมีระยะเวลาเพียง 60 วินาทีเท่านั้น ในการถ่ายรูปที่ดีที่สุดที่ Present Product ที่สุด
ครับผม
ได้แค่ 3 ชัตเตอร์เท่านั้น
โอ้โอ้โห
<laughs> อันนั้นก็ตกใจแรงเหลือเกิน
ได้แค่3ช็อตเท่านั้น
ใช่ 3 ช็อตเท่านั้นนะคะ แล้วก็ดูกันไปเลยว่าใครจะ Present Product ได้ดีกว่ากัน
ครับผม
ในทุกๆ 19 คนใช่ไหมพี่แชมป์เราจะเลือก 1 คนที่ Present Product นั้นๆ ได้ดีที่สุดนะคะ
ว้าว
เพื่อเป็นการไม่ได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน
ครับผม
สำหรับกลุ่มที่ 2 3 4 เราจะแจ้งก่อนที่กลุ่มที่ 1 จะหมด <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสคิดก่อน เดี๋ยวให้กลุ่มที่ 1 ขึ้นก่อนเลยก็ได้ค่ะ
อ่ะโอเคครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ขอเชิญคนแรกเลยนั่นก็คือ Miss Grand กรุงเทพมหานครยูเฟิร์นบอกว่าเปิดทุกอีเวนต์เลย เชิญยูเฟิร์นเลยครับ นี่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ Medifit เรามาดูกันนะครับว่าน้องจะ present ยังไง มีเวลา 60 วินาที
ทีมงานจับเวลาด้วยนะคะ
3ช็อตเท่านั้น แล้วเดี๋ยวภาพก็จะขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหมครับคุณหมอ
ขึ้นโชว์ให้ดูเลย
ว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยอ่ะถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วช็อตแรกคนละ3ช็อตเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวทีมงานขอเพลงบรรยากาศคลอๆได้นะครับ เป็นการบิวอัพอารมณ์ เรียบร้อยต่อไปขอเชิญมิสแกรนด์กระบี่ นี่น้องเนสเขาคิดมาแล้วว่าจะแบบว่า create แบบไหน
ตายแล้วพร้อมมาก คิดมาแล้ว ยืนคิดมานานมาก ยืนแบบนั่งจ้องจ้องเลย เอาแล้ว พร้อมส่งมีน้ำด้วยตายแล้วคุณนา อันนี้จะหมดเวลาแล้วนะคะคุณเนทค่ะ
เออ
สดใส สดใส เออ ดื่มค่ะ ดื่มค่ะ ดื่มเลยค่ะ ดื่มเลยค่ะ คุณเนทค่ะ เอาชอคนค่ะ คนคนค่ะ เหลืออีก10วิค่ะ10วิค่ะ คุณเนทค่ะ ถ้าคุณไม่ทันนะคะ พี่เกดจะไล่คุณหน่องนะคะ โอ้ สวยมาก เอา <laughs> บึงกาฬค่ะ
ตัวแรงเลยเนี่ย
พี่แชมป์ว่าคนนี้นี่คือน่าจะปังมากเลยไหมคะ เพราะว่าเขาดูเป็นคนแบบครีเอทีฟมากเลย
ใช่ คาดหวังนะ คาดหวังนะ เอาละ เอาละ เอาละหมดเวลาแล้ว <laughs> แรงมาก สู้ๆ
ตั้งตารอแล้วค่ะว่ารูปจะได้เป็นแบบไหน จึงกินคน eat people oh my god อุ้ยสดใสสดใสขอสดใสอีกนิดนึง ขอสดใสอีกนิดนึง
อุ๊ยสวยมาก เออ เออ
ได้มาก
เออ
โอ้ ได้เลย5วินาทีสุดท้ายนะคะ สดใสนะคะ สดใส อ้าว หมดเวลาแล้ว
เอาต่อไปบุรีรัมย์ เอมี่ เอมี่
ตัวตึงเลยใช่ไหม
Are you ready? Oh my god มิสตัวตึงนะคะ
I'm ready.
Elegant โซจึง You eat people.
เอาผิดผิดผิดอันผิดอัน
Another side, another side. Yeah. No, no, no. You put the pill down. It's not the pill. It's not the pill. It's not the tablet. No, no, not the tablet. It's a cola. Yeah, that one. Yes, that one. Okay. Not that one. Shine, smile. Yeah. Oh my God, perfect. Skin, your skin so glow. Yes. Eat people. Oh, honey.
ต่อไปปทุมธานี
อันนี้เห็นว่าซ้อมมานะคะ ตั้งแต่ที่บ้านแล้วนะคะ พร้อมทั้ง4ตัว
ยังไงคะคุณน้า
ได้โปรดอย่าบอกความลับของราชินีฉัน เอาแล้วตั้งใจเกิน สดใสน่ามองค่ะ คุณใบเฟิร์นกัญญาพัฒน์สุพรรุ่งเรือง หลบไปก่อนนะคะ อันนี้อีทจริงนะคะ อีทจากแคปซูลเลยนะคะ ตัวยา
เออ
นี่ จัดไปอีกหนึ่ง โอเคค่ะ
สวยมากสวยมาก
โอ้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับน้องๆทุกคนอ่ะมาฟังคุณหมอคอมเมนต์ดีกว่าเป็นยังไงบ้างคุณหมอสำหรับน้องๆทุกคนที่วันนี้ได้ present นะครับทั้ง 4 ผลิตภัณฑ์
ต้องบอกเลยค่ะพี่แชมป์ว่าไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
Medifit นะคะ Medicola Hanselim แล้วก็ Medi m Boost คือทุกคนเยี่ยมมากๆ เก่งมากๆค่ะ
โอ้โห
ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ Attitude ดีมาก แล้วก็มีความ create ในการ present ผลิตภัณฑ์มากๆ จนตอนนี้ก็คือปวดหัวมาก
ตอนนี้คุณหมอได้คนหรือยังเอ่ย
ได้คนหรือยังเอ่ย
ตื่นเต้น
ตื่น
เรามาเริ่มต้นจากกรุ๊ปแรกครับ
กลุ่มแรก กลุ่มแรก
กรุ๊ปแรกจะเป็นใคร
กลุ่มแรกเอาเดี๋ยวขอ run รูปอีกรอบได้ไหมคะ ขอ run รูปอีกรอบนึง
มาเดี๋ยวเรามาดูรูป
ขอดูผลงานตั้งแต่
ท่านแรกเลย
ท่านแรกนะคะ
เริ่มต้นที่คนแรก
เริ่มต้นตั้งแต่น้องยูวเฟิร์นโอเค run เร็วๆเลยค่ะ ขอดูนิดนึง
ตอนนี้คุณหมอเลือกไม่ถูกแล้ว ใครดี เอาแล้ว
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเอาใครดีคะ
เออ โอ้โห เอาเร็วให้ใครดีครับโอ้โหเลือกยากมากเลยครับคุณหมอ ตัดสินใจยากมากเลยอ่ะ โอ้โห เอาแล้ว ตัดสินใจยากมากคุณหมอ โอ้ย ถึงเมื่อกี้ อันนี้นครพนมเป็นเซต2แล้วคุณหมอ1จังหวัด คุณหมอเลือกเลยครับ เดี๋ยวผมเอา list รายชื่อจังหวัดมาตอนนี้คุณหมอบอกว่าตัดสินใจยากตัดสินใจยากมากๆนี่นะครับ ได้ผลเซตแรกแล้วนะครับสำหรับเซตแรกของเราขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์
นครปฐมค่ะ
ว้าว โฟนลิง เรียนเชิญโฟนลิงด้านหน้าเลยเดี๋ยวค่อยมารับรางวัลทีเดียว มาละ ตอนนี้พี่ดีร้องไห้แล้วอยู่ทางบ้าน <laughs> เดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้ก่อนทีนี้ครับเดี๋ยวคุณหมอครับต่อไปเซตที่2กับเมดิคอล่า
ขอดูย้อนอีกรอบหนึ่งนะคะ
เป็นใครดี ขอดูย้อน เริ่มต้นที่นครพนมครับ โทรศัพท์ใครโทรเข้าครับ
อืม
เรียกได้ว่าสวยทุกคนขอเพลงนิดนึงนะครับรู้สึกเหงา <laughs> มีเพลงให้
อยู่แล้วนะจ๊ะ มี TikTok กันทุกคนใช่ไหมนะคะ ตอนนี้พี่มีเตรียมนะคะ เป็นแบบค่าขนมให้น้องๆนะคะ ค่าขนมให้น้องๆนะคะ น้องๆสามารถใช้ TikTok เนี่ยค่ะ ติดตะกร้าของ The Medice Shop นะคะ น้องๆสามารถ search ได้เลยนะคะ The Medice Shop THE วรรค MEDICE แล้วก็ Shop นะคะ SHOP นะ น้องๆจะเจอในตะกร้าของคลินิกนะคะ จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราคุยกันมาตลอดระยะเวลานี้อยู่แล้วนะคะ น้องๆสามารถหนึ่งเลยคือติดตะกร้านะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 เมษาเวลา 6 โมงเย็นนะคะน้องๆสามารถทำคลิปนะคะ อาจจะทำคลิปหรือไลฟ์ติดตะกร้านะคะของตัว Product ตัวนี้ได้นะคะ ใครที่สามารถนะคะขายผลิตภัณฑ์ ซึ่งในผลิตภัณฑ์ทุกๆ ชิ้นที่น้องๆขายเนี่ยจะมีค่าขนมให้น้องๆอยู่แล้ว 20%นะคะ 20%แล้วก็ใช่ค่ะ 20%แล้วจนถึงวันที่ 6 เมษาตอนเวลา 6 โมงเย็นนะคะ จะตัดนะ 70%ของการคิดคะแนนจะคิดจากคนที่มียอดขายสูงที่สุด ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 เมษายน อีก 30%จะได้จากความครีเอทีฟของการทำคลิปนะคะ จะได้เป็นรางวัลพร้อมสายสะพายนะคะ ตำแหน่ง Miss Medice Super Seller นะคะ ขึ้นรับรางวัลในวัน final บนเวทีเลยนะคะ แล้วก็ผลในการทำงานตั้งแต่วันนี้ทุกๆ station นะ จนตลอดระยะเวลา 1 เดือนนะ พี่คอยดูในไลฟ์อยู่ตลอดนะคะ รวมถึงยอดขายต่างๆเนี่ยนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นคะแนนสำหรับทางฝั่งโรงพยาบาลเราในการเฟ้นหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ารอบนะคะ รวมถึงคนที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ของเราด้วยค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะ อะไรนะคะ เงินรางวัลของ Miss Medice Super Seller นะ นอกจากสายสะพายแล้วได้รับรางวัลในวัน final บนเวทีแล้วนะคะ ก็จะมีเงินรางวัลจากทางโรงพยาบาลนะคะจำนวน 100,000 บาทนะคะ ขายขายกันนะ ได้ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับผู้บริหารของเรานะครับจากทาง Medice Hospital นะครับที่มามอบกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราทุกคน พวกเราทุกคนครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากดูดีทั้งภายในและภายนอกต้องเลือกที่ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณ Medice Hospital ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รวมถึงขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับ และเดี๋ยวเราติดตามการสำหรับกิจกรรมของกองประกวด Miss Grand Thailand ในช่วงต่อไปครับ ช่วงนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ